ขออนุโมทนาโยมญาติมิตรทั้งสี่ท่านที่มาทำบุญวันพระ ทุกวันพระโยมก็มาสม่ำเสมอ บางทีฝนฟ้าตกโยมก็ยังมาตั้งใจมา <laughs> วันธรรมสวนะก็เป็นเรียกว่าวันฟังธรรมนั่นแหละ ถ้ามีโอกาสได้พบปะเยี่ยมเยียนภิกษุสมณะได้สนทนาธรรมตามกาล สิ่งเหล่านี้ก็เรียกว่าเป็นมงคลนะ เนี่ยเราอยู่กับประเทศ อยู่กับพื้นที่ที่มีความเปลี่ยนแปลงนะ โยมลองมองดูนะ บางวันก็เช้าก็อากาศเย็นดีนะ มีหมอก มีอากาศที่ค่อนข้างที่จะเย็นสบาย กลางวันบางทีก็ร้อน เนี่ยมีแดดระอุไปหมด ไหม้เกรียมไปหมด <laughs> แดดแรง เนี่ยบางครั้งฝนมาเนี่ยทั้งวันทั้งคืน <laughs> ไม่เห็นแสงเห็นตะวัน <laughs> หนึ่งวันบางทีเจอสามฤดูนะ ถ้าชีวิตเราลองมาเปรียบดูว่า การอยู่กับฤดูกาลเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือการปรับตัวนะ ถ้าวันนี้ฝนตกเนี่ยมีพายุ มีสิ่งที่เรียกว่าเป็นวิกฤตเป็นปัญหาที่เราไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยสบายใจ ไม่ค่อยพอใจ เราเปรียบฤดูกาลเหมือนพายุเนี่ย พายุอาจถาโถมพัดเข้าโหมกระหน่ำร่าง อาจทรุดล้มแทบวายปรางบนเส้นทางที่กว้างไกล อาจเดินพบขวากหนามยากจะข้ามฝ่าไปได้ อุปสรรคอาจยิ่งใหญ่เกินแรงใจปรับได้ทัน แต่คงต้องอดทน นี่ต้องย้ำเลยนะ แต่คงต้องอดทนในทุกคนไม่ไหวหวั่น ให้ยอมแพ้ไม่มีวัน ต้องฝ่าฟันเพื่อฝันไกล หลายคนก็มีความฝันนะมีความคิด มีความต้องการ มีความปรารถนาเยอะแยะ อยากได้เงินได้งานได้เกียรติยศชื่อเสียง ไอ้สิ่งที่จะไปเนี่ยบางทีมันก็มีอุปสรรคมีปัญหา เราเห็นไหมว่าสิ่งสำคัญของฤดูกาลเนี่ย เราเจอฝนฟ้าคะนองก็ต้องปรับตัว มีฝนเราก็ต้องเก็บผ้าเก็บผ่อนนะ อะไรจะเปียกเราก็ต้องเก็บ หน้าร้อนก็เอามาผึ่งมาตากให้มันแห้ง จะต้องเพาะต้องปลูกต้องเตรียมอะไรจะหว่านจะไถมันก็ต้องปรับตัว บางทีตอนหนาวก็ต้องห่มผ้าหาอะไรที่อบอุ่น บางหมู่บ้านก็ต้องผิงไฟก่อไฟ <laughs> อะไรก็ตามชีวิตเราเนี่ยมันต้องปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติอยู่แล้ว ความเปลี่ยนแปลงที่ไม่แน่ไม่นอนทุกอย่างก็ต้องปรับตัว ฉะนั้นสิ่งสำคัญไม่แพ้กันของการปรับตัวกับฤดูกาลมันคือการปรับใจนะ พายุฤดูอ่ะ เรียกว่าฤดูกาลอาจจะมีสามฤดู มีร้อน มีฝน มีหนาว แต่ฤดูอารมณ์อะ โยมเคยมองในใจเราไหม อารมณ์เราวันหนึ่งกี่อารมณ์ กี่ฤดู <laughs> เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวบ้า เดี๋ยวบอ <laughs> บางทีก็หงุดหงิด บางทีก็อะไรก็ไม่รู้ 10 อารมณ์ 10 ฤดู บางคนนะ เดี๋ยวเซ็ง เดี๋ยวเศร้า เดี๋ยวเหงา เดี๋ยวท้อ บางคนเนี่ยฤดูกาลอารมณ์มันเยอะ ยิ่งคนบางคนต้องไปเจอพบปะผู้คนเนี่ย ช่วงนี้ก็เป็นห่วงแพทย์พยาบาลนะ ต้องเจอพายุอารมณ์คนเยอะแยะ บางทีก็งานหนักงานเหนื่อย ยิ่งบางคนถ้ามีอารมณ์ร้อนร้อนฉุนเฉียวเนี่ยมันก็มักจะเกิดปัญหา <laughs> สิ่งสำคัญเราต้องปรับใจอะ พระอาจารย์ก็ต้องฝากมีสติกันนะ ปรับหัวใจให้ทัน ปัญหาทุกข์อะไรบางอย่างก็ค่อยๆดูทางแก้ ค่อยๆดูวิธีการที่จะจัดการด้วยปัญญา บางทีเราจัดการด้วยอารมณ์เนี่ยมันมักไม่ค่อยได้ผล <laughs> ไม่รู้จะให้กำลังใจกันยังไงละ ถ้าปรับตัวกับอากาศได้ก็ต้องปรับใจกับตัวเองได้นะ เอ้ย เราเองวันหนึ่งยังต้องหลายอารมณ์ พอเราไปเห็นคนอื่น เออ เขาก็มีอารมณ์เยอะแยะมากมาย เราก็ปรับกัน ถ้าเราปรับหัวใจเราได้ ให้ผ่อนหนักเป็นเบา บางทีให้ใจเราเย็นสบาย ให้ใจเราไม่เครียดได้นี่ก็สุดยอดแหละนะ ก็ฝากคุณโยมทุกท่านนะฮะ โยมแม่ทั้งสี่ท่านที่มา อะไรก็ตามที่มันกระทบใจอ่ะ ก็ลองรู้ตัวเร็วๆ แล้วก็ปรับหัวใจให้ได้ มาดีก็เรียนรู้ มาร้ายแล้วก็ยิ่งต้องเรียนรู้แหละ ไอ้เรื่องร้ายๆนี่มันฝึกเราเยอะนะ บางทีเรื่องดีๆมันอาจจะฟูไป <laughs> ไม่ค่อยได้อะไร เดี๋ยวก็ลืม แต่บางทีเรื่องร้ายๆ เออ ได้คิด ได้พัฒนา ได้ปรับแก้ไข ทำให้มันดีขึ้น วันนี้ขออนุโมทนาโยมทั้งสี่ท่าน ขอให้มีความสุขความเจริญ มีกำลังกายเข้มแข็ง ไร้โรค งามสว่าง งามสง่า เป็นอยู่ได้โดยความไม่ติดขัด มีกำลังใจที่เข้มแข็งเบิกบาน มีจิตใจผ่องใสร่าเริง มีสมาธิ มีความมุ่งมั่น จะประกอบกิจหน้าที่การงานใดๆ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองงอกงาม พบเจอแต่สิ่งที่ดีตลอดไป สิ้นกาลนานเทอญ เดี๋ยวรับพรเป็นบาลีกัน